หน้าตัวเมียชัด
ได้ผมจัดให้
โอ้โหพูดจาได้
ๆและนี่มันร้านอะไรดูสิร้านผู้หญิง
จัดให้
ไอ้นี่ไงมาซื้
มึงมาทุบร้านผู้หญิงทำไม
อสินค้าของคุณ
มาทุบร้านผู้หญิงทำไม ถาม
นี่ไง
เดี๋ยวจัดให้
ฉันบอกให้คุยกับฉันดีๆ
ให้แจ้งประกัน
เดี๋ยวจัดให้
ฉันแยกคนคนนี้ออกไปไหม
ชี้หน้าทำไม
ฉันแยกเขาออกไปไหม
พี่เมามาด้วย
ฉันอยากมีปัญหากับคุณไหม
ไม่เกี่ยวกับเมาหรอกครับนี่มาสินค้าคุณบริการให้ผมไม่ได้
ฮะ
ไอ้เป็นคนแนะนำมาด้วย
ฉันอยากมีปัญหากับคุณไหมฉันบอกว่าฉันจะดูแลให้แล้วมันเป็นอะไร
ไม่เกี่ยวดูดิดู
เอาไปเลย
คุณรปภคะเขามาทุบของหนู
ผมซื้อสินค้าร้านเขานะ
เขามาทุบร้านหนู
ถูกไหม
เอามันออกไป
เอามันเลยเหรอ
เอามึงออกไปจะทำไม
หายไปเลยครับเอามันออกไปเลยเหรอ
ถ่ายเลย กูไม่กลัวเพราะกูคุยกับมึงดีๆแล้วแต่มึงมาทุบร้านกูทำไม
ซื้อร้านค้าคุณนี่นะ ลูกค้าไม่พอใจการสินค้าบริการคุณนี่เหรอ
กูบอกว่ากูจะดูแลให้แล้วมึงทุบร้านกูทำไม
กูเลยใช่ไหม นี่กูเลยใช่ไหม
มึงไม่รู้จักกูดีมึงอย่านะ
ชื่อไอ้อย่างไร
จะออกไหม
จะออกไปไหม
ไม่งั้นผมแจ้งตำรวจเลยนะ
เชิญครับ แจ้งเลยครับ
มึงไม่รู้หรอว่ากูเป็นใครมึงคิดว่ามึงเป็นใคร
เอาไปเลย
ไม่เกี่ยว
แล้วมึงมาทุบร้านกู
เอาเลย
ผมเป็นลูกค้าคุณ
ทำไม กูเป็นลูกค้ามึงแล้วกูดูแล
นี่
เดี๋ยว
มึงไหม
ชี้หน้านี่เลยเหรอ
พรุ่งนี้ผมตามไปที่ร้านเลยแหละ
กูนับ1 ถึง 10ถ้ามึงไม่เดินออกไปมึงเจอแน่
ผมตามไปแน่
เอาคืนไป
กูไม่เอา เอามาแล้วมึงออกไปเลยมึงออก
เอาของคุณคุณไป
เอาคืนไปนะสินค้าที่คุณขายห่วยนี่นะ
ไปให้หมด เอาไป เอาไป
พี่เอาออกไปเลย
ไม่ต้องรับไม่ต้องรับไม่ต้องรับ
แล้วไปให้ไกลจากนี่เลย ไป
ไม่เอาไม่ไหวแล้ว
เพื่อนมึงยังรู้เลยว่ามึงเอาผิด มึงกับตัวเมีย
มึงเลยเหรอ
กับพี่